อยู่อย่างฝึกสติ กุญแจสู่ชีวิตที่ราบรื่นและสงบสุข เคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เราใจร้อน มักจะตัดสินใจผิดพลาด เวลาที่เราฟุ้งซ่าน มักจะทำงานไม่เสร็จ เวลาที่เราประมาท มักจะเกิดอุบัติเหตุ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเราขาดสตินั่นเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวาย การใช้ชีวิตอย่างมีสติอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกสถานการณ์ได้อย่างสงบและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่ง นอน กินอาหาร พูดจา หรือทำสิ่งใดๆ ในชีวิตประจำวัน การฝึกสติจะช่วยให้เรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่ง นอน รับประทานอาหาร หรือแม้แต่การพูดคุย จะทำกิจกรรมต่างๆ ล้วนต้องอาศัยสติเป็นที่ตั้ง หากเราสามารถฝึกสติให้เกิดขึ้นในทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจ ชีวิตของเราจะเป็นไปอย่างราบรื่นและมีคุณภาพมากขึ้น สติตัวช่วยที่ทำให้เรารู้ตัวอยู่เสมอ สติคืออะไร สติคือความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไร เปรียบเสมือนไฟฉายที่ส่องสว่างให้เราเห็นทุกการกระทำและความคิดของเรา สติคือการรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา รู้ว่ากำลังทำอะไร รู้ว่ากำลังคิดอะไร และรู้ว่ากำลังรู้สึกอย่างไร การมีสติไม่ใช่เรื่องยากหรือซับซ้อน แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกได้ในทุกๆวัน ผ่านกิจกรรมง่ายๆที่เราทำอยู่เป็นประจำ การมีสติหมายถึงการรู้ว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันขณะ เช่น เมื่อเดิน เรารู้ตัวว่ากำลังก้าวขา เมื่อพูด เรารู้ตัวว่ากำลังใช้คำพูดใด สิ่งนี้ช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท ลดความผิดพลาด และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น จิตนิ่ง ความคิดสุขุม บุคลิกสง่างาม เมื่อสติกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จิตใจของเราจะนิ่ง ไม่วอกแวกไปกับสิ่งรอบรบกวนรอบข้าง ความคิดจะสุขุมรอบคอบ ไม่เร่งรีบหรือตัดสินใจโดยขาดการไตร่ตรอง ส่งผลให้เรามีบุคลิกที่สง่างาม สุขุม เยือกเย็น และน่าเชื่อถือ ทำไมสติถึงสำคัญ ควบคุมอารมณ์ เมื่อมีสติเราจะรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาเราไปในทางที่ไม่ดี เพิ่มสมาธิ เมื่อมีสติเราจะจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้ดีขึ้น ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด เมื่อมีสติเราจะรอบคอบไม่ประมาท ลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด สร้างความสง่างาม เมื่อมีสติจิตใจจะสงบ บุคลิกท่าทีจะดูมั่นคง น่าเชื่อถือ ฝึกสติในชีวิตประจำวัน หนึ่ง เดินอย่างมีสติ เมื่อคุณเดินลองสังเกตความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสกับพื้น รู้จังหวะการก้าว และลมหายใจที่สอดคล้องกับการเคลื่อนไหว การเดินอย่างมีสติจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมีสมาธิมากขึ้น สอง นั่งอย่างมีสติ เวลานั่งทำงานหรือพักผ่อน ลองสังเกตท่าทางของตัวเอง รู้สึกถึงการสัมผัสของร่างกายกับเก้าอี้ และรู้ลมหายใจเข้าออก การนั่งอย่างมีสติจะช่วยให้จิตใจสงบ และมีสมาธิมากขึ้น สาม นอนอย่างมีสติ ก่อนนอน ลองสำรวจร่างกายและจิตใจของตัวเอง รู้สึกถึงความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อแต่ละส่วน และปล่อยวางความคิดต่างๆ การนอนอย่างมีสติจะช่วยให้คุณหลับได้ลึกและตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น สี่ กินอย่างมีสติ เวลากินอาหาร ลองสังเกตรสชาติ กลิ่น และเนื้อสัมผัสของอาหารแต่ละคำ รู้สึกถึงการเคี้ยวและการกลืน การกินอย่างมีสติจะช่วยให้คุณรับประทานอาหารได้อย่างเพลิดเพลิน และมีสุขภาพดี ห้า พูดจาอย่างมีสติ ก่อนพูด ลองคิดให้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดนั้นมีประโยชน์หรือไม่ รู้สึกถึงน้ำเสียงและท่าทางของตัวเอง การพูดจาอย่างมีสติจะช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ฝึกสติทำได้ยังไง ทุกการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่ง นอน กิน พูด หรือทำงาน ให้ใส่ใจกับทุกการกระทำ รู้ตัวว่ากำลังทำอะไร ทุกลมหายใจ ฝึกหายใจเข้าออกอย่างมีสติ รับรู้ถึงลมหายใจที่ผ่านเข้าออก การเจริญสติในชีวิตประจำวัน กำหนดรู้ในสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวัน เช่น การเดินจงกรม การทำงานบ้าน การล้างจาน เป็นต้น เริ่มต้นวันด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ขณะเดินให้สังเกตการก้าวเท้า ไม่เดินแบบเหม่อลอย ขณะพูดจา คิดก่อนพูด เพื่อให้คำพูดมีความหมายและสร้างสรรค์ ทานอาหารอย่างมีสติ รับรู้รสชาติและสัมผัสของอาหารไม่เร่งรีบ ใช้เวลากับตนเอง ฝึกสมาธิหรือการอยู่เงียบๆ เพื่อลดความฟุ้งซ่าน ผลลัพธ์ของการมีสติในชีวิต ผลลัพธ์ที่ได้จากการฝึกสติ จิตใจสงบ ความคิดฟุ้งซ่านลดลง จิตใจนิ่งขึ้น การฝึกสติจะช่วยให้จิตใจของเรานิ่งและสงบ ไม่วอกแวก หรือฟุ้งซ่านง่าย เราจะสามารถจัดการกับความคิดและอารมณ์ได้ดีขึ้น ความคิดสุขุม ตัดสินใจอย่างรอบคอบ ไม่ใจร้อน เมื่อเรามีสติ เราจะคิดอย่างสุขุมและรอบคอบ ไม่ตัดสินใจหรือทำสิ่งใดด้วยความประมาท เราจะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างละเอียด และตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง บุคลิกสง่างาม ท่าทีสงบมั่นคง น่าเชื่อถือ การมีสติจะส่งผลให้บุคลิกท่าทางของเราดูสง่างามและมั่นคง ไม่ร้อนรนหรือวุ่นวาย เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบและมีความสุข ชีวิตราบรื่น สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีสติไม่ประมาท เมื่อเราฝึกสติได้อย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แต่ยังทำให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบสุข มีความสุขกับปัจจุบัน และสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง การฝึกสติไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความตั้งใจและฝึกฝนเป็นประจำ เมื่อเราสามารถอยู่กับสติได้ในทุกช่วงเวลา ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสมดุล ความสงบ และความสุขที่แท้จริง เริ่มต้นฝึกสติตั้งแต่วันนี้ ฝึกสติในชีวิตประจำวัน เริ่มจากการใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำในแต่ละวัน ลองฝึกสติกับกิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่น การล้างจาน การแปรงฟัน หรือการอาบน้ำ สังเกตความรู้สึกและลมหายใจของตัวเองในทุกๆขณะ ลองกำหนดเวลาในแต่ละวันเพื่อฝึกสติ เช่น ห้าถึงสิบ นาทีในตอนเช้าหรือก่อนนอน นั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้เรามีสติมากขึ้น การฝึกสติไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว แต่ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อเรามีสติอยู่เสมอ ชีวิตของเราก็จะราบรื่นและมีความสุขมากขึ้น ฝึกสมาธิ การนั่งสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น อ่านหนังสือธรรมะ ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นแนวทางในการฝึกสติ สติไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และคุณจะพบกับชีวิตที่สงบสุขและราบรื่นยิ่งขึ้น บทสรุป การฝึกสติไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวัน ผ่านกิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวัน เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ จิตใจของเราจะนิ่งและสงบ ความคิดจะสุขุมและรอบคอบ และบุคลิกท่าทางของเราก็จะสง่างามไม่ร้อนรน เริ่มต้นฝึกสติวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุขนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม